เอาลงเด้อ
สวัสดีครับนะครับ
ตัดต่อแล้วกันเลย
วันนี้มาเบิ่งนะครับ ผมลาบเป็ดนะครับ
ติดเรื่องในพอ
ผม อยู่ทงหน้านะครับผมวันนี้ หลังจากเฮ็ดงานแล้วนะครับ ผม ก็ พากันลาบเป็ดกินนะครับ ผม
เดี๋ยวจ้าต้องให้กูไป YouTube กูจะเปิดช่องให้มึง
โดยไอ้ไส้นะครับผมไอ้แก๊สนะครับผม
ใจเย็น สวัสดีครับ วันนี้ลาเป็ดพี่น้อง
ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ด
วันนี้ลาเป็ดพี่น้อง
พอคั่วได้นี่พอคั่วได้นี่
ใจเย็นมื้อนี้ออเดอร์ซะก่อนนี่
ได้สองเนาะ
ย่างหัวย่าง
ทางนอกก็
ครับก่อนครับครับรี
ย่างเป็ดครับย่างเป็ดมาเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้กำลังที่เตรียมหม้อต้มครับทางนี้ก็ได้ โดยพอคั่วไส้นะครับผม เอามาเบิ่งบรรยากาศข้างในนะครับ ผมตอนนี้ข้างในก็ เพิ่นเล่นดนตรีกันครับ
ดีครับ
อันนี้กับพี่บอยครับผมพี่บอยซอยตันนะครับผมพี่บอยโบกมือทักทายแฟนคลับนะครับผม แต่ก็อาจารย์ต่อเพิ่นนะครับผม กำลังซ้อมดนตรีอยู่ บรรยากาศห้องซ้อมนะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับผม มีแต่พี่แต่น้องกันครับ เอาเบิ่งอาจารย์เพิ่นแก่เขาดนตรีกันครับผม สำหรับผู้ใดที่เบิ่งแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับผมในช่องไมตักนะครับผมพิมพ์ว่า MY นะครับผมแล้วก็ TUK นะครับผม
ยัดไป
มาแม่มาแม่โอ้ยยายแล้วก่อนมากินแล้วก่อน
นะครับผม
มากินก่อนเนี่ย ก่อน
บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้านะครับผม
กินแล้วก่อน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวตีขอแต่สาลงมัน
ใจเย็นเรื่องเล่นนะ
มันจะเป็นอะไรยับฟังเลย
กินแล้วก่อนกินแล้วก่อนลอง
เป็นไงรำคาญเนี่ยเอง
เคยกินคอยเลยเมื่อตี
เราประทานแล้วก่อนครับทั้งคนทั้งยังเลยครับอยู่นี่
นะครับผม คุณน่ะเป็นตาแซ่บครับพี่น้องคุณน่ะ
เอานี่เอา
เบิ้งครับเบิ้งนี่
เอาเจ้าบาทนึงนะ
คุณน่ะคุณโอ้ยคุณน่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บครับคุณน่ะมึ้ยเหรอ
จักนะครับว่า จักนะครับว่า
ไอ้ครับผม
หาในมันนี่ครับว่าจักนะ
ว่าให้เจ๊ตักก่อนเนี่ยให้ยูทูบวะ ให้ตากล้องก่อน
บอกครับผมให้ตากล้องครับผม
ให้ตากล้องก่อน
โอ้ครับครับผมครับ
แก่นะครับ เลยว่าน่ะ ลองพูดนะ
บอกโซ่บอกโซ่
ในการครับ
ว่าเบิร์ดนะโอ้ ว่าแล้ววะ กูว่าชื่อบอกตุยมากว่ะ
จำว่าเลย
ผมบนจะก่อนผมบนก่อน
เดี๋ยวลาบยังลาบหมูเนาะ
บรรยากาศนั่นนะครับเป็นท้องไร่ท้องนานะครับผมเขากำลังดำแล้ววังนี่ครับ
เราไปบอลเราบนเรา
ของเดือนนึงนะครับ
เราจะสู้เราจะมอง
เรากันนั่นแหละคือกันนั่นแหละ
เอาเราตะไคร้
เออ
เอาหลับสัมพันธ์ไม่ดี บ่ กูก็ดีนะ
เออหลับสัมพันธ์ไม่ดีนี่เออหลับสัมพันธ์ดี
กูว่าวันน่ะ
บอกแล้วไอ้
อันนี้มันเป็นตัวอันนี้เนาะ
เอาเลยเหรอบ่
เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม
โลกวิ่งคนออก
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะครับผม
เอาเลยแป้งก้อนหมูบ่